สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่อง พาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
ได้กินข้าวที่ตึก
ตูลู
กินข้าวกับเจ๊เตี๋ยวที่ตึก
ตูลูว้าวุ่นอยู่ค่ะตูลู ตูลูกำลังแบบ
ก็ สงสัยจะไม่เป็นไรแล้วต้องกินแล้วเข้าปัญหา
นู่น สายหัวไปมาไปมาปู่กับพ่อแม่มาแล้ว พี่เสกมาแล้ว แต่ว่าประตูเปิดไม่ได้ กุญแจอยู่ไหนล่ะปู ย่า กุญแจกุญแจ
แต่เข้าบ้านไม่ได้
ตอนนี้ยังเข้าบ้านไม่ได้นะคะ
โอเค
คุณย่ายังไม่ตื่นมา
ยายไม่ต้องทำอะไรก็เข้านอนได้เลย
ส่วน ส่วนพี่ขวัญบอกว่า พ่อเสกเอ้ยเมื่อไหร่จะลงสักที รีบลงได้แล้วพ่อเสก
ข้าว
นน ขวัญบอกว่าอึดอัดจะแย่แล้วนะคะ
นอนจัดให้หน่อย นอนจัดให้หน่อย
อ่ะ
แบ็คก็ได้ เดี๋ยวเรารอลง ให้แบ็คก็ได้ส่งให้หน่อยส่งให้หน่อย
โทรหาคุณย่าก่อนนะคะทุกท่าน อ่า คุณย่ามาเปิดประตูแล้ว คุณย่ามาเปิดประตูแล้ว ทั้งสองพ่อลูกมาโอ้ย อึดอัดเลย เพราะว่า พ่อเสกนี่ตัวใหญ่ยิ่งปีนี้พี่ขวัญก็ตัวใหญ่ด้วยนะคะ ทำให้ รถแบบว่า แน่นนะคะ ไม่เหมือน เราก็คันรถของเราก็เคยบรรทุกสองอยู่ พี่แซมกับพี่ขวัญแต่ว่า พี่แซม พี่แซมเขาจะเพรียวกว่าพ่อเสก พี่แซมเขาจะเพรียวกว่าพ่อเสก ก็เลยทำให้ไม่แน่นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพ่อเสกกับพี่ขวัญนี่โอ้โห อวบทั้งสอง อวบทั้งสองก็เลยแบบว่าแน่นหน่อย ขวัญบอกว่าโอ้รีบถอยเลยพ่อรีบถอย คุณพ่อรีบถอยด่วน ผมแน่นจะแย่อยู่แล้ว เอาเอาเอาเบียดกันลงเอา เอา มารีบมาคุณพ่อ เราขอ เราขออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง โน่นอยู่กับ อยู่กับจันเนาะ
อะไรครับ
ฮะ
จะมองอยู่ไหนอ่ะ
อะไร
จะมองเป็นไง
ไม่รู้ถามพี่เล็กเด้อ อ่าเดี๋ยวเราไปหา ไอตูกัน เหงาไหม โตโล โตโลเหงาไหม ฮะ ไหน เหงาหรือเปล่าโอ้โหโยกใหญ่เลยพอเห็นรถพอเห็นพี่เสกมา โอ้ลมแรงมากเลยเว้ยหนูอ้อนแล้วอ้อนแม่แล้ว ตายวันนี้วันนี้ไม่มีคนอ้อนใช่ไหม ไหน นอนยังไง โอ้ โอ้เรียบร้อยแล้วเกินดูดู โอ้ย หนูหิวเหรอโอ้ยหนูหิวเหรอ <laughs> พูดสตูลูตัวน้อยๆหน่อยนะ โอ้ อ้อนมากอ้อนมาก อันนี้ก็คือระหว่างการเดินทางของเราเพิ่งมาถึงนะคะ อืม อร่อยไหมครับ โอ้ ลมแรงแถมเราตัดหญ้าแถวนี้ออกหมดเลย ทำให้โล่งนะคะ ตัวโลตัวโล นู่นดีใจพ่อเสกเดินผ่านนะคะนุ่น อืม พ่อเสกคือเดินผ่านแล้ว ตูว่าโอ้มีเพื่อนสักทีวันนี้เหงา อยู่คนเดียวทั้งวัน อ้อนมากเลย ไม่มีคนอ้อนไม่มีปู่อ้อนเลยวันเนี้ย โอ้ส่วนหลังคาก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วโอ้โห เดี๋ยวพ่อเสกก็จะได้มาอยู่ในร่มแบบสบายๆแล้ว ส่วนทีมงานของเราก็ ตัดขยะ เดินทางกันแบบยาวๆเลยค่ะจากอำเภอคอนสาร มากินข้าวอยู่ที่อำเภอสตึกนะคะ โอ้เพิ่งได้กินข้าวเมื่อกี้เองตอนนี้กี่ทุ่มแล้วโนต ห้าทุ่มหรือยัง ฮะโนต
ไม่หรอก
กี่ทุ่มแล้ว สี่ห้าทุ่มแล้วเนาะ
ห้าทุ่มยี่สิบสาม
ห้าทุ่มยี่สิบสามถึงบ้านจ้ะเราออกจากนู่นกี่โมง
ห้าโมง
ห้าโมง
หกโมงหกโมงหกโมงแล้ว
หกเกือบหกโมง ออกจากคอนสารเกือบหกโมงนะคะ ถึงนี่ห้าทุ่มมือระยะทาง โหดู ขยะสองพ่อลูก อาร์ต วันนี้คุณมาในนามเป็นเท่าแก่หรือลูกน้องเนี่ย <laughs> ฮะไรสอน
ฮะ
คุณเป็นอันเจ้าของรถแต่คุณต้องมาทำงานอันนี้ใช่ไหม
โอ้ยผมไม่ควรทำหรอก
<laughs> คุมหลังเนาะ
ร้อนอะไรหนาวก็หนาวฝนก็เปียก
คุมหลังวันนี้ฝนก็ตกวันนี้น่าสงสารพลายสอนมากเลยคือออกจากอ่าหมู่บ้านมาถึง ปากทางเลยเนาะ ฝนก็ตก ฝนตกนะคะพลายสอนโดนทั้งฝนโดนทั้งลมโอ้โหเพราะว่าด้านหน้าของเรามันพื้นที่เต็มนะคะ
มันเต็ม
มันเต็มค่ะแล้วเนี่ยยิ่งนัดกับโน้ตนี่มีแต่ขายาวๆจะไปหดกันอยู่ก็
เดี๋ยวเอาไว้
ไม่ไหว
คุยหน่อยพอดี
ก็เลย พลายสอนก็เลยต้องเสียสละเพราะว่าพลายสอน พลายสอนเขาแบบว่าอยู่กับช้างทั้งสองเชือกได้เนาะทั้งพี่ขวัญทั้งพ่อเสก ก็เลยพลายสอนต้องเสียสละตากแดดตากฝน ตากลมอยู่คนเดียว
ผมโดนปราบปราม
<laughs> ผมโดน เนาะอยู่อยู่คอนสารไม่มีลมเลยแต่บ้านเราเนี่ยลมแรงมาก เออหนาวเลย คุยนิดนึงไม่นั่นหรอ อ๋อเราคุยกับพี่เล็กเหรอ โอ้ย ดาราดารา มีคนรอคุยด้วย
ได้ได้ได้
ตายตาย <laughs> ไม่เสร็จง่ายหรอก
ทำจริงๆไม่ใช่ นะ เล่นอยู่ทำจริงๆเลย ได้ ทำจริงๆเนี่ยทำเล่น โอ้อะไร
กวาดไว้ไปถึงนู่นเขาจะได้ไม่ต้องกวาดอีกเลย
ดูคุยต้องล้างน้ำมาด้วยวันนี้
เออมันแม่แล้วหนู
ลงกินข้าวแป๊บเดียวลงมาเอายามาเล่นแล้ว
เอายางอะไร
ยาดิ
เอาเอายางมาเล่นเลยเหรอ แตกเลยนะ
ฮะ
แตกเลย
เอามาเล่น
ตัวไหนเอาลงพ่อเสกเหรอ <laughs>
ไม่ใช่เนวคบคาย
เราใส่เสื้อลายยังกับอ่าวัยรุ่นเนาะ อะไรอีกวะ อ้าวพี่ขวัญสบายตัวแล้ว วิ่งกลับบ้านตะกลางแบบสบายตัวหน่อยนะคะ
นะ
ไม่อยากด้วย
ฮะ
มีคนอยากคุยด้วยเอาจำเขาได้ไหม อย่าเปิดไฟใส่เขาอะ เอาจำไม่ได้ไหมเอาใคร
สุดบกคง
เอาใครเอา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 
อะไรครับ ครับ
คุณออนคนสวยคุณออนคนสวย
ทางนี้ใช่ไหม
เอาเอา ดู เอฟ ซี เอฟ ซี โทรมาหา ใครนี่จำไม่ได้เอ้า
คนสวยเหรอ
คนสวย
โอ้ยสวยทุกคนเลยนี่ ไม่ใช่จำได้ ขอบคุณมากครับทุกคน สวยทุกคนเลย
โตโล จะกลับบ้านไปนอนบ้านตะกลางแล้วนะ
นั่นเหรอ
โตโล โอ้ยดูเธอเธอ โน่นโน่นโน่นลูกชาย
คุณแพทเหรอ
คุณแพทกับคุณออน
คุณแพทใช่ไหมดิ โอ้ยสายตาไม่ค่อยดี เอ้ามาออดอะไร นี่
ดูท่าไหม
มีแต่คนสวย
ดูท่าสิ
มีแต่คนสวยทั้งนั้นเลยดูไม่ออก
แต่คนสวยดูไม่ออก
ไปเร็วเร็วเร็ว โอ้เจ้านายสวัสดีครับ
โยนย่าหน่อยหน่อย โดลูตูลูอ้อน
มีแต่คนสวยๆใครจะไปรู้จัก
มีแต่คนสวยๆเขาว่าจำไม่ได้เขาว่า ไม่พลายสอนพลายสอนบอกว่ามีแต่คนสวยๆจำไม่ได้
ถ้าคนขี้เลขี้เลจำได้อยู่มีแต่คนสวยๆจำไม่ได้
คนขี้เลมีคนเดียวใช่ไหม อ่ะกัน
แต่ว่าคุณนัทเนี่ยจำได้อยู่คนขี้เลเนี่ยจำได้อยู่
นัดอะไร
นัดกระเป๋าดำนะกระเป๋าดำ
อ่าคืนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะโตโลไปนอนก่อนนะ
เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนครับ
บาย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  อ่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันต่อ
แล้วไอ้กล่องนี้ไม่ใช่ว่ากล่อง แล้วบางทีจึงโนจะลาได้ไงเต็มตัว กล่องหมด
ชุดมา
กล่องทุกเกียรติ ชุดอะไร เรื่องเตรียม
โอเคจีจิมลำบอ อ่ะเดี๋ยวจะ ไปบ้านตะกลางนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ